สวัสดีครับผู้ชมครับแน่นอนฮะคุณผู้ชมผมมีเรื่องอยากถามครับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่างูเข้าบ้านคุณผู้ชมจะทำยังไงครับโอ้โหนึกกันไม่ออกทีเดียวว่าเฮ้ยโอ้โหเอาไม้มาตีมาฆ่างูบ้างจะทำทุกวิถีทางแต่ที่แน่ๆครับโทรหากู้ภัยครับกู้ภัยช่วยคุณได้และแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่สถานีดับเพลิงบางเขนครับคุณผู้ชมที่นี่นะฮะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยหนึ่งครับที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยหน่วยอะไรนั่นก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษจับงูครับ ที่นี่เขามีวิธีการยังไงไปพบปรมาจารย์ทางนั้นเลยครับไปครับ
ได้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พี่พินโย
ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านงูเลยดังมากในโซเชียล
ครับ ครับเริ่มต้นจริงๆของเราจะเป็นงานทางสายดับเพลิงมากกว่าแต่งี้มันเป็นงานลักษณะเหมือนงานเสริมครับงานบริการช่วยเหลือประชาชนซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่กรุงเทพมหานครจริงๆไม่น่าเชื่อแจ้งวันหนึ่งร้อยกว่าเหตุทั่วกรุงเทพฉะนั้นเดือนหนึ่ง
หมดเลย
สามพัน กว่า
นอกจากจะเก่งด้านการจับงูแล้ว พี่พินโยยังเป็นวิธีกรสอนวิธีการจับงูในรูปแบบต่างๆ พร้อมวิธีการป้องกันตัวเองกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุ่นใหม่ เพื่อไปใช้ในสถานการณ์จริงๆอีกด้วยนะครับ เยี่ยมจริงๆ
เย็นๆ
ข้างหลังนี่นะฮะคุณผู้ชมครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นพี่ๆกู้ภัย
ใช่ครับ
ที่มาเรียนการจับงูแล้วงูที่มาจับนี่มี
ใช่ครับ เป็นงูป่าทั้งหมดครับงูที่จับได้จากชาวบ้านครับไม่ใช่งูเลี้ยงครับ
ไม่งูเลี้ยงนะเป็นมีพิษหมดเลย
ใช่ครับไม่มีครับโอไวเคลื่อนที่เคลื่อนแค่ว่องไวมีพิษครับ
งูที่เราจะเริ่มจับตัวแรกนี่อะไรดีฮะ
เริ่มสตาร์ทที่งูเห่าเลยครับ
โหนี่งูเห่าจริงนะครับ
เรามีตะขอทุกคนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราแจกมาอยู่แล้วเกี่ยวอันดับแรกไม่ใช้มือก่อนนะครับเกี่ยวแล้วยกนี่ครับแล้วงูใส่ถัง
เฮ้ย โหง่ายมากเลยนะ
นะครับเกี่ยวแล้วยก เนี่ยครับแล้วงูใส่ถัง ครับเสร็จแล้วครับ อันนี้คือวิธีการแรก
เฮ้ย วิธีการล่ะครับพี่เวลาเราจะจับงูจับงูอะไรอย่างเงี้ยเรามีเทคนิคไหม
ครับ ดูดูดู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ อย่างเราจับปุ๊บสมมติการเคลื่อนที่ให้เอางูเนี่ยเอาหัวเขาวางที่พื้นก่อน เขาจะพักอยู่อย่างนี้ครับนี่ครับพี่ยนดูครับครับยกขึ้นมาอันตรายครับงูเขาจะม้วนเห็นนะครับ
เนี่ยม้วนขึ้นมาเลย
นี่ครับ
เลื้อยขึ้นมาทันที
เลื้อยขึ้นมาทันที
นี่งูที่พี่จับอยู่พี่ปิญโยนี่มีพิษนะ
มีพิษทุกตัวครับเป้าหมายคือถังข้างหน้า
ฮะฮะ
เราเอาหัวพักไว้ก่อนเราจะไปปุ๊บเรายกครับแล้วใส่เลย
พักไว้ก่อน แล้วก็ใส่เลยทันทีเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ครับ ฮะ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยพี่พิญโยทำอ่ะมันง่าย
ครับ
แต่คนธรรมดาควรทำอย่างนี้ไหม
จริงๆไม่ควรครับนี่เป็นการสอนน้องๆ
ไม่ควรนะ
สำหรับงูเห่าที่แสนอันตรายนี้ พี่พินโยใช้เพียงเสี้ยววินาที เขาก็สามารถจับมันจากหางได้อย่างง่ายดายหรือการใช้อุปกรณ์ตะขอเกี่ยวที่ช่วงหัว แล้วดึงหางไว้แบบนี้ พี่เขาก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วสุดยอด
เราถามถึงไฮไลท์ดีกว่าว่าวันนี้งูที่จะมาเป็นไฮไลท์คืองูอะไรฮะ
ครับ จริงๆพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยหลักๆคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงูเหลือมเป็นส่วนใหญ่ ครับเดี๋ยวลองดูคนครับแต่ทุกคน safe ครับเราช่วยกันดูแล แต่ไม่ใช่กัน
หมายถึงว่าจะให้งูงูพันตัวเลยเหรอพี่
ใช่ครับรักคน ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า งูเหลือมรัดตัว
ใช่ครับเป็นยังไง
บีบเราเลยนะฮะแล้วเราเอาตัวรอดได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาดูไฮไลท์เลยครับ
ครับผม
อุ้ยน่ากลัวนี่นะฮะตัวจริง อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยนี่เขาแรงเยอะมากนะครับผมบอกได้แล้วคุณผู้ชม
โอ้โหให้มันออกก่อนนะ
น่ากลัวมากเลยนะฮะ
พี่ นี่ครับ เราต้อง safe ครับนี่ครับแขนต้องสอดเข้าไปครับเพราะจุดสำคัญที่สุด
อู้ถ้าช้ากว่าเสร็จเลยนะ
ใช่ครับจุดสำคัญที่สุดของคนคือคอครับถ้ามันเข้าคอได้คือจบเราหายใจไม่ได้
หายใจไม่ออก
เราต้อง safe ครับนี่มันเป็นการหน่วงแล้วเดี๋ยวพี่หยวนมาดูกล้ามเนื้อครับ
โทษนะครับ อุ้ย
นี่อย่างเงี้ยครับพี่หยวนครับหรือเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเราออก
อุ้ยกล้ามเนื้อแข็งแรงมากเลยตัวเบลเริ่มเลยอะเนื้อแน่นปัก
จาก จริงครับไม่ สี่สามสี่คนนี่ยังลำบากเลยนะครับในการที่จะจับเขาต้องช่วยกันงูคนเดียว
แล้วพี่ไม่ปวดเหรอตอนนี้เขารัดนี้พี่ไม่ปวดเหรอ
เรื่อยๆครับเพื่อพี่หยวนครับผมทำได้ครับ
ครับ ไม่เพราะว่าเขาเขารัดแล้วเขาก็จะค่อยๆ
ใช่ครับ
แน่นขึ้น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 อ๋อวิธีการคือต้องเอา
ค่าแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นครับ ต้องสอดครับต้องสอดมือสำคัญครับไม่ทันเข้าคอเรียบร้อยครับไม่เกินห้านาทีเราก็เสร็จแล้วครับทุกอย่าง
ถ้าไม่ทันนี่เสร็จเลยป่ะครับ อ๋อแต่คือถ้าอย่างเงี้ยเราก็ค้ำไว้
จบถ้าอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเราค้ำไว้ครับไม่ให้เขาบีบคอเรา
ยื้อเวลาแต่หมายถึงว่านานๆก็ไม่ได้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยว ไม่ได้ครับแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยผมไม่สามารถที่จะปลดตัวเองได้ผมปลดล็อกไม่ได้เพราะเขาเข้าล็อกเต็มที่แล้ว
เหมือนเขาบีบเข้าที่แล้ว
เขา ใช่ครับเขาบีบเข้าที่
เนี่ยเสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ครับจะปลดยังครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่วย
ปลดยังไงฮะนี่นะฮะวิธีการคือปลดจากหางนะฮะ
ครับไล่เลยครับ ไล่ที่ต้นคอ
เนี่ยนี่ขนาดเป็นผู้เชี่ยวชาญเอ้ย
สำหรับเคล็ดลับในการป้องกันงูเหลือมรัดคอพี่พิญโยก็ใช้แขนในการป้องกันการรัดที่ลำคอเพื่อยื้อเวลาในขณะที่งูใช้กล้ามเนื้ออันทรงพลังบีบรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับในสถานการณ์เช่นนี้ต้องหาคนมาช่วยโดยเร็วที่สุดโดยดึงจากหางของงูออกมาตามแนวที่รัดแบบนี้ <laughs> อันตรายจริงๆนะครับคุณผู้ชม
คือเห็นแล้วว่าต้องเร็วแล้วก็ไวโอ้โหวันนี้เต็มแม็กแล้วโอ้โหรู้สึกว่าเต็ม
พี่หยวน ยัง ยังไม่พอครับพี่หยวนครับเดี๋ยวผมจะพาตามไปไปดูสถานการณ์จริงถ้ามันเข้าบ้านจริงๆเนี่ย ดูทีมงานดูผมนะครับว่าการปฏิบัติงานเราทำกันยังไง
อ่ะคุณผู้ชมฮะ
ทีมงานพร้อม ครับผม
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับผม
ลุยเลยครับ
ครับโอเคครับผม
ไปเลยครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราเดินทางมาแล้วสถานที่จริง
ถูกต้องครับ
เพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์เวลาที่เราปฏิบัติหน้าที่
ถูกต้องครับ ครับว่าจริงๆแล้วงูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ที่โล่งเสมอไป
ตอนนี้เดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะให้ทีมงานชุดแรก
ครับ
จะไปปล่อยงูไว้
ครับ
ในสถานที่เกิดเหตุบ่อยๆ
ครับผมได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้พี่พินโยเนี่ย เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เราจะตามถ่ายแบบเรียลไทม์เลยเหมือนจริงเลย
ครับผม ได้ครับได้ครับ
เริ่มกันที่ห้องครัวที่มีข้าวของมากมายโดยเราให้ทีมงานอีกชุดนำงูเห่าไปปล่อยไว้ในจุดที่น่าจะมีความเป็นไปได้โดยพี่พินโยไม่รู้มาก่อนนะว่างูจะอยู่จุดใด
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับผมอยู่พี่พินโยแค่สองคน
ครับผมสองคนเท่านั้นครับไปเรียบร้อยครับหนีไปหมดแล้ว
นะทีมงานได้ปล่อยปล่อยไปแล้ว แล้วงูเนี่ยเขาก็ไปเขาเรื่อย
ไม่รู้เลยครับอยู่ตรงไหนครับนี่ปัญหา
ตอนนี้ยังไงดีฮะถ้าเกิดเจอมองเหตุการณ์จริง
อันดับแรกเราเช็คจุดที่เป็นลักษณะของใกล้ประตูก่อนจุดนี้ตู้เย็นนี่ไม่น่าใช่เพราะตู้เย็นมีความร้อนครับ งูไม่น่าที่จะเข้าไปหลบซ่อนอยู่แล้วส่วนใหญ่จะ
อ๋องูเขาไม่ชอบอะไรร้อนๆพี่วิธีการคือ
ใช่ครับร้อนเกินก็ไม่ชอบครับ คือคือไล่ดูไปเรื่อยๆอันนี้
เอาแล้วพี่เปิดมาแล้วไม่ฉกเลยเหรอ
ครับไม่เป็นไรครับเราก็ดูได้ครับลุ้นครับพี่หยวนครับ แฟบอ่าหลอกก่อนหลอกก่อนครับ
อ่า <laughs> ตลก
สองจุดนี้ด้านล่างไม่มีครับ
ส่วนใหญ่ไม่อยู่ข้างบนเหรอฮะ
ดูอาจ ข้างบนก็มีขึ้นบ้างครับแต่ส่วนใหญ่งูธรรมชาติ
หมายหมายถึงว่าถ้าเป็นลักษณะของงูเห่าจะอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างซะส่วนใหญ่แต่มีอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นไปข้างบนอาจจะตามเหยื่อขึ้นไปกินอย่างเงี้ยเพราะว่าธรรมชาติดูแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นปุ๊บงูเขาตัวยาวเราเห็นแค่ปลายหางนิดนึงเรารู้แล้วว่านี่คือมีงูอยู่แน่นอนคือไม่ต้องไปลื้อทั้งหมดจริงๆครับแค่จริงๆครับผมดูได้ครับ
เฮ้ย พี่ตาดีขนาดเลยเหรอ นี่
จุดนี้ผ่าน
ฮะฮะ
แน่นอนไม่มีแน่นอนขึ้นสูงวันนี้ไม่ใช่ครับและจุดที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะสนใจจุดนี้ก็ไม่น่าจะใช่ผมว่าด้านหลังก็น่าสนใจ ด้านหลังครับมาดูจุดนี้นี่ครับหลังน้ำไม่มี
ไม่แล้วเวลาพี่ไปค้นคนเงี้ยถ้ามันตกใจมันฉกเราทำไงล่ะ
ครับขึ้นก็ฟึบเราก็ประจันหน้ากันนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่ต่างกัน ผมขออนุญาตเอาของออกได้ไหมครับ
ผมรู้เลยนะฮะอึ่งสำเร็จรูป
เพราะว่าสำคัญ
โอ้โหไม่รู้ตุนอะไรขนาดนั้นเนี่ยดูดิ
อ่านี่ครับจุดที่น่าสนใจครับ
อุ้ยอ๋อเขาหลับอยู่หรือเปล่า
ครับอยู่นะครับ
อืมแพบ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 เลย อุ้ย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 
อ่าครับ นี่ครับ
เฮ้ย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  ตามสบายเลยครับ โถโถพี่ครับงูไม่ได้เพื่อนรักครับ พี่พี่ เสียวแทน โอ้ย อันนี้คือได้ยังคะเนี่ยเดี๋ยวนะ
เรียบร้อยครับผมจับได้แล้วครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับพี่
โอ้โห ว้าวถึงจะเป็นแค่การจำลองเหตุการณ์แต่พี่พินโยก็สามารถคาดเดาการกบดานของงูได้อย่างถูกต้องแถมยังลองเชิงงูอยู่พักหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้รู้ถึงความดุร้ายของมันก่อนที่จะจับด้วยมือเปล่าอย่างนุ่มนวลเฉียบขาดจริงๆ
ไอ้นี่จับได้แล้ว
เรียบร้อยครับภารกิจเรียบร้อย
ตอนแรกดูเหมือนเขาเหมือนจะหลับนะ
ใช่ครับ
คนชาวบ้านนี่ไม่รู้เรื่องนี่เข้าไปนี่เสร็จเลยนะ
เรียบร้อยครับทันทีครับพอเขาตกใจปุ๊บเขาตั้งหน้าที่จะโจมตี
เพราะตะกี้เนี่ยเหมือนเขาหลับอยู่แต่เขายังแลบเล่นแผลบแผลบพอพี่เข้าไปปุ๊บเขาแหว
ปุ๊บขึ้นเลยตั้งครับพร้อมที่จะโจมตี
ขึ้นมาเลย นี่เราเห็นแล้วการปฏิบัติหน้าที่นะครับมีการจำลองนะฮะนี่การจำลองเหตุการณ์จริงนะครับแต่ว่าตะกี้เขาบอกว่ามีปล่อยไว้อีกตัวหนึ่ง
ครับ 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 ใช่ครับเคยได้ยินข่าวที่งูเนี่ยจะ
ฮ่า
สร้างความหวาดกลัวตกใจของประชาชน
ครับผม
ไม่กล้าไม่กล้าเข้าห้องน้ำกันเป็นแบบหลายสัปดาห์ <laughs> ก็คือกลัวไปหมดนะครับเปิดมาก็คือแบบแบบมันมีความกังวลครับ
ครับ วิธีการแตกต่างกันแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน
ต่างกันครับ เหมือนกันครับเหมือนกันครับพร้อมครับ
พร้อมไหมครับพี่ ตัวนี้เอาไปเก็บที่ไหนก่อนได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเรามีถังครับโอเคครับผม
โอเคโอเคครับเชิญครับ
ครับผม
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นอีกที่หนึ่งที่พี่โยบอกว่าเกิดเหตุบ่อยมาก
ใช่ครับคนหวาดกลัวส่วนมากมีข่าวโอ้โหดังมากคนกลัวครับไม่กล้าเข้าห้องน้ำกันเป็นอาทิตย์
เป็นคลิปโอ้โหเยอะมาก ทำไมมันต้องเป็นห้องน้ำด้วยผมไม่เข้าใจ
จริงๆผมว่ามันเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์คืองูมันอาจจะตามเหยื่อจริงครับ
เฮ้ยจริงเหรอ หูยแล้วทำไงถ้าเกิดเปิดมาแล้วมันพุบขึ้นมาเลยอะ
เพิ่มมาก็ใส่เลยครับทันทีครับใช้ความไว
แล้วพี่ทันเหรอ
ทันครับต้องเอาให้ทันครับ
พร้อมนะครับพี่
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับ ดูครับอันดับแรกต้องแวนดูนะครับ
หืม อือหือ หืม จะไปยังไง อุ้ย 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 อืมทีมงานฮะทีมงาน อือหือ
เห็นได้ไหม
อือหือ โอ้โห ระวังมันรัดนะพี่
ไม่ครับ
เราระวังมันรัดนะพี่นะอ๋อพี่ดึงดึงไว้แล้วนะ
ดึงไว้ครับ จับไปครับผมยังใส่กระสอบนะครับ
เหงื่อตกเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะอุ้ยมันตัวใหญ่มากอะ เฮ้ยตอนแรกคิดว่าอือหือไม่คิดว่า อุ้ยแรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะเดี๋ยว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 พี่
แรงเยอะแรงเยอะครับแรงเยอะครับ
เสียวเสียวหลุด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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยากตรงใส่กระสอบเนี่ยแหละครับเพราะว่างูค่อนข้างจะดื้อ
ฮะฮะเพราะเขาไม่ยอมเขารู้ ดื้อดื้อแล้วผมว่าพี่เราจำลองเหตุการณ์ไงเราจำลองเหตุการณ์
ครับแต่งูมันจริงครับงูของจริงครับเหมือน
โอ้โห ขนลุกเอาเลยครับพี่แล้วเรื่องนี้ยังไงยังไงอะ
ครับผมเก็บครับนี่ครับเก็บครับ
เยี่ยมมากฮะเรียบร้อยแล้วครับงูเหลือมตัวใหญ่เสร็จเราแล้ว
ครับผม ครับอยู่ในชักโครกเสร็จแล้วเรียบร้อยครับอยู่ในกระสอบปลอดภัยครับผม <laughs>
โอ้โห ไม่ว่างูจะใหญ่แค่ไหนหรือแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักแบบนี้พี่พินโยก็ใช้ความนิ่งบวกกับประสบการณ์จับที่หัวของมันทันทีโอ้ ดูสิครับคุณผู้ชมเจ้างูเหลือมตัวนี้แรงมันเยอะมากเลยนะครับแต่ถึงจะดิ้นสู้ยังไงก็ไม่พ้นมือพี่พินโยนี่แหละครับกู้ภัยจับงูขั้นเทพสุดยอดจริงๆ
โอ้คุณผู้ชมฮะวันนี้เราได้ความรู้เยอะมาก
ครับ
นะครับเกี่ยวกับการที่จะรู้วิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นแล้วก็ดูว่าเอ้ยเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงถ้าเจอการกัดจะเป็นยังไงยังไงบ้าง
ครับ ครับ ด้วยความรู้ที่ความชำนาญและประสบการณ์ที่เรามีอยู่สร้างสมมาเข้าวัตถุประสงค์คือต้องการให้ช่วยทั้งคนทั้งงูปลอดภัยเรามองถึงในเรื่องของเชิงอนุรักษ์ด้วย
และนี่คืออาชีพที่เสียสละมากครับวันนี้นะฮะยวนขอการันตีเลยว่านี่คือทีมกู้ภัยพิชิตงูอึ้งทึ่งเสียวจริงๆครับ